นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูโจทย์กันก่อนนะคะ โจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอกว่าถ้วยไอศครีมเป็นรูปกรวยกลมนะคะ โดยตัด เห็นไหมตัดส่วนปลายออกไป แล้วก็ ซึ่งตัวเลขก็จะมาตามรูปนี้เลยเนาะ ข้อ A เขาให้หาอะไร เขาให้หาปริมาตรของ ถ้วยไอศครีมถ้วยนี้ ข้อ B เขาให้หาสูงเอียงของกรวยกลมเดิมนะคะ ก่อนที่จะตัดส่วนปลายออก แล้วก็ข้อ C เขาให้หาพื้นที่ผิวทั้งหมดของถ้วยไอศครีม เราก็มาเริ่มดูกันเลย วิธีทำ ข้อ A เขาให้หาปริมาตรใช่ไหม ปริมาตรของ กรวยคืออะไร ปริมาตรของกรวยก็คือ เศษ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h นะคะ ซึ่งเห็นไหมจะเห็นได้ว่า ถ้วยไอศครีมของเราเนี่ยมันคืออะไร มันคือกรวยรูปใหญ่ถูกไหมคะ แล้วก็ตัดส่วนข้างล่างนี้ออกถูกไหม แสดงว่าเราต้องเอาปริมาตรของกรวยใหญ่เนาะตั้งแล้วก็ลบด้วยปริมาตรของกรวยเล็ก ก็จะได้ว่า ปริมาตร ของถ้วย ไอศครีม เท่ากับ ปริมาตรกรวยใหญ่นะ ลบปริมาตรกรวยเล็ก ถ้าสมมุติครูให้ว่า รัศมีของวงกลมวงใหญ่ข้างบนเนี่ยเป็น R ใหญ่ และก็มีส่วนสูง ให้อันนี้เป็น R ใหญ่ แล้วก็สูงตรงเนี้ย ให้เป็น H ใหญ่ เช่นเดียวกันของกรวยรูปเล็กตรงนี้ให้รัศมีเป็น R เล็ก แล้วก็ส่วนสูงเป็น H เล็ก เราก็จะได้ปริมาตรของกรวยใหญ่คืออะไร ก็จะเป็นเศษ1ส่วน3พาย R ใหญ่กำลัง2 H ใหญ่เนาะ ลบด้วยเศษ1ส่วน3พาย R เล็กกำลัง2 H เล็ก อะไรนี้เราก็ จัดรูปมันได้ถูกไหมคะ ก็จะเป็นเศษ1ส่วน3พายคูณกับวงเล็บ r ใหญ่กำลัง2 h ลบกับ r เล็กกำลัง2 h โอเคนะ ไหนเราลองมาแทนค่าตัวเลขลงไป ก็จะเป็นเศษ1ส่วน3พายเป็นเท่าไหร่พายก็เป็น22ส่วน7ถูกไหมหรือว่าจะเป็น 3.14 ก็ได้นะคะ แล้วก็ r ใหญ่ r ใหญ่เป็นอันนี้ใช่ไหมก็จะเป็น6เซนติเมตร ก็จะเป็น6กำลัง2คูณกับ h ใหญ่คืออะไร h ใหญ่ก็คือต้องเอา8บวกกับ16ก็จะกลายเป็น24เนาะ ใส่วงเล็บ ลบด้วย r เล็ก r เล็กก็คือ 4 ก็จะเป็น 4 กำลัง 2 คูณกับส่วนสูง h เล็กก็คือ 16ไหนลองคิดเลขกัน เมื่อคิดเลขออกมาแล้วนะคะ ก็จะค่อยๆคิดเรื่อยๆเนาะ อันนี้วงเล็บแรก วงเล็บแรกจะได้เท่าไหร่ วงเล็บแรกเราจะได้ 864 ลบกับ 256 นะคะ ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน3คูณ22ส่วน7เนาะ คูณกับอะไร คูณกับ 608เมื่อคิดแล้วก็จะได้เป็นค่าประมาณ มันก็จะเป็นทศนิยมหลายๆตัวก็จะปัดเศษได้นะ ก็จะเป็นค่าประมาณคือ 636.95 สรุปเพราะฉะนั้น อะไร ปริมาตรของถ้วยไอศครีม ก็จะประมาณ 636.95 หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร จบ โอเคไหนข้อ B เมื่อกี้เขาให้หาอะไร เขาให้หาสูงเอียงของกลวยของเดิมถูกไหม ก็คือกลวยลูกใหญ่ ถูกไหมคะ ข้อ B หาสูงเอียงของกลวยใหญ่นะ สูงเอียงของกลวยใหญ่หายังไง จากรูปเห็นไหมมันอยู่คล้ายๆอะไร มันจะเป็นคล้ายๆกับรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมุมฉาก ใช่ไหม ตรงนี้จะเป็นมุมฉาก ไหนเราลองมาวาดรูปกัน ก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหม โดยอะไร โดยที่ข้างบนเป็นเท่าไหร่ก็จะเป็น 6 ก็จะเป็นรัศมีของกลวยรูปใหญ่เนาะ ก็จะเป็น 6 เซนติเมตร ส่วนสูงของกลวยรูปใหญ่ล่ะ ก็จะเป็นนี่ 8 บวก 16 ก็เป็น 24 เซนติเมตร เห็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแบบนี้อยากรู้ด้านนี้ต้องใช้อะไร เราก็จะมาใช้ทฤษฎีบทปิทาโกรัสกัน ทฤษฎีบทปิทาโกรัสกล่าวไว้ว่า ผลบวกของกำลังสองของด้านประกอบมุมฉาก2ด้านนี้บวกกันจะได้เท่ากับ ความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากเนาะยกกำลังสองจากรูปเราอยากได้ด้านนี้ถูกไหมแสดงว่า เราจะได้ว่าอะไร เพราะฉะนั้นสูงเอียง ของกรวย ก็จะเท่ากับ กำลังสองด้วยก็จะเท่ากับอะไร24กำลังสองบวกกับ6กำลังสองใช่ไหม ก็จะได้ว่า ถ้าอยากรู้สูงเอียงอย่างเดียวล่ะไม่มีกำลังสอง ก็จะเท่ากับ รากที่2เนาะของ24กำลังสองบวกกับ6กำลังสอง คิดเลขได้เท่าไหร่ ได้576บวกกับ36ก็จะเท่ากับบวกกันได้612เมื่อคิดก็เราก็จะได้เป็นค่าประมาณนะคะประมาณ 24.74 สรุปเพราะฉะนั้น สูงเอียง ของกรวยเดิมเนาะ ก็จะประมาณ 24.74 หน่วยเป็นเซนติเมตร โอเค เมื่อกี้เราคิดข้อ A กับข้อ B ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดู ข้อ C จากโจทย์ข้อ C ให้หาอะไร ให้หาพื้นที่ผิว ทั้งหมดของถ้วยไอศครีมถูกไหม ดูนะ พื้นที่ผิวของกรวยเกิดจากอะไร มันจะเกิดจากพื้นที่ฐานบวกกับ พื้นที่ผิวข้างถูกไหม แต่ถ้วยไอศครีมอะ ฐานมันคือตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็พื้นที่ผิวข้างก็คือที่สีเหลืองรอบๆตรงนี้ แสดงว่าอะไร แสดงว่าพื้นที่ผิวของ ถ้วย ไอศครีม พื้นที่ฐานเราต้องใช้ของรูปไหน ก็จะใช้พื้นที่ฐานของกรวยเล็ก ใช่ไหม ของกรวยเล็ก บวกกับพื้นที่ผิวข้างตรงนี้เนาะ เฉพาะส่วนนี้นะคะ เรามาดูก่อนพื้นที่ผิวข้างตรงนี้สีเหลืองตรงนี้มันเกิดจากอะไร มันเกิดจาก พื้นที่ผิวข้างของกรวยใหญ่ พื้นที่ผิวข้าง ของกรวยใหญ่ ลบด้วย พื้นที่ผิวข้าง ของกรวยเล็กใช่ไหม โอเค จะได้ว่า หาอะไรก่อนดีหาพื้นที่ฐานของกรวยเล็กก่อนนะ พื้นที่ ฐาน ของกรวยเล็ก จากรูปกรวยพื้นที่ฐานเป็นรูปอะไรเป็นรูปวงกลมถูกไหมแสดงว่าสูตรมันก็คือพาย r กำลังสองใช่ไหมคะซึ่งรัศมีมันคืออะไรมันคือ4เซนติเมตรก็จะเป็น22ส่วน7คูณกับ4ยกกำลังสอง เมื่อเรา คำนวณค่าออกมา ก็จะได้เป็นค่าประมาณเท่าไหร่ ก็จะได้เป็น22ส่วน7อันนี้เป็นเท่ากับ22ส่วน7คูณกับ16คิดเลขเร็วได้เท่าไหร่ ไหนลองคิดเลขให้เวลาคิดแป๊บหนึ่ง ค่ามันจะออกมาเป็นค่าประมาณนะ ก็จะประมาณ 50.29 โอเคนะคะเพราะฉะนั้น พื้นที่ฐาน ของกรวยเล็กหรือว่าของถ้วยไอติมของเราก็จะประมาณ 50.29 พื้นที่มันเป็นอะไรพื้นที่ผิวหน่วยเป็นตารางเซนติเมตร เสร็จแล้วยังมันยังไม่เสร็จถูกไหมเราต้องหาพื้นที่ผิวข้าง และ พื้นที่ผิวข้าง ของถ้วย ไอศครีมจะเท่ากับอะไร พื้นที่ผิวข้างของกรวยใหญ่ พื้นที่ผิวข้างหายังไงเราก็ต้องเอา จากสูตรก็คือพาย r คูณกับ สูงเอียงถูกไหม พาย r ก็คือรัศมีของกรวยใหญ่คูณกับสูงเอียงสูงเอียงของกรวยใหญ่ครูให้เป็น L นะคะแล้วก็ ลบด้วยพาย รัศมีของกรวยเล็กคือ r เล็กแล้วก็สูงเอียงของกรวยเล็กตรงนี้ ให้เป็น L เล็ก โอเคนะจากข้อ B เมื่อกี้เราก็จะหา สูงเอียงของกรวยใหญ่ได้แล้วเนาะ สูงเอียงของกรวยเล็กก็จะหาคล้ายๆกันนะคะ ก็จะเป็นค่าประมาณก็คือได้ 22 ส่วน 7 คูณ 6 คูณ 24.74 อันนี้ของกรวยใหญ่ลบด้วย 22 ส่วน 7 คูณ 4 คูณ 16.49 ค่าที่ได้ก็จะประมาณ 466.53 ลบด้วย 207.30 ลบเลขกัน ก็จะได้เป็นค่าประมาณเหมือนเดิม ก็จะเป็น 259.23 โอเค เพราะฉะนั้น พื้นที่ผิวข้างของกรวยที่เราต้องการเนาะก็คือของถ้วยไอศครีม ที่เราต้องการก็จะประมาณ 259.23 หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร ตอนนี้นะคะเรามีพื้นที่ฐานและพื้นที่ผิวข้างแล้วถูกไหมแต่เราอยากรู้พื้นที่ผิวทั้งหมด เราต้องเอามันมาบวกกัน ฉะนั้น พื้นที่ผิวทั้งหมด ของถ้วยไอศครีมเนาะ ค่ามันจะเป็นค่าประมาณถูกไหม เพราะว่าค่าที่เราหามาได้มันประมาณทั้งคู่เลย ก็จะประมาณ 50.29 บวกกับ 259.23 ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ ก็จะเป็นบวกกันหน่วยก็เป็นตารางเซนติเมตร โอเค ก็จบสำหรับข้อนี้นะคะ